Let's go สนามลุกเป็นไฟอาโตฟุตบอลมาแล้วโว้ยเสียงเชียร์ดังก้องโลกสถานไปทางใจ เสียงพากย์เดือดพล่านกันไปทั้งสนามหาทั้งสนามจนโลกต้องหยุดหัวเราะจนฟันปลอมกระเด็นหลุดเพราะสตรีมสดทุกมุมชัดกว่า 4K Facebook Live สด ไม่พลาดช็อตสำคัญสักเสี้ยววิแสงสีเสียงกระหึ่ม beat EDM เราก็จะเต็มระบบ สุดสุดอาโตฟุตซอล FI ครับ2025ไฟในใจระเบิดไป
คู่ที่ 10 หัวหมากใหญ่มาในเสื้อ สีสดใสแขนชมพูเสื้อเหลืองหลังฟ้าหลังเขียวเป็นไงล่ะเสื้อ เจอกับ L.B.K. ในเสื้อสีส้มขาวครับแต่ทอดสดครับเพจ Ameer Channel และมูลนิธิอัตตลิกุลยนะ ใครเชียร์หัวหมากใหญ่ขอหัวใจขาวชมพู ใครเชียร์ L.B.K. ขอหัวใจขาวส้มนะครับในไลฟ์สด
เร็วๆ เดี๋ยวเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวในไลฟ์สดในขณะนี้น่าจะมีคนฟังอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะแจ้งไปด้วยเดี๋ยวรอบน็อกเอาท์เพื่อตัดปัญหาเราถ่ายรูปใหม่ด้วยเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีการฟ้องกันที่หลังไม่งั้นปวดหัวแน่ นะต่างคนต่างเอานี้ต่างคนเอานี้นะครับ จะได้ตัดนะครับ ถ่ายรูปเลย
เอาละครับในกลุ่มนี้นะครับต้องขอดูคะแนนกันสักนิดหนึ่งกลุ่มนี้เนี่ยครับจะเป็นกลุ่ม เช หัวหมากใหญ่อย่างที่บอกครับมี6คะแนนครับส่วน L.B.K มี3คะแนนในแมตช์สุดท้ายนี้ถ้า L.B.K ชนะก็จะมี6คะแนนเท่ากับหัวหมากใหญ่แล้วทีมงาน KNP ครับไม่ก็ต้องไปลุ้นกันต่อด้วยครับเท่ากับ3ทีมนี้มีสิทธิ์ที่จะได้เข้ารอบเหมือนกันแต่ถ้าหัวหมากใหญ่ชนะแมตช์นี้ครับเขาจะเป็นจ่าฝูงทันทีในกรุ๊ป J ครับซึ่งต้องเน้นแล้วก็เน้นกันเลยครับสำหรับหัวหมากและหัวหมากช่วงนี้มาบางนี่แหละครับ บางกีมะขยัล โอ้โหหัวใจขาวชมพูมาพร้อมกับประตู 1-0 ครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วแล้วจังหวะนี้มาแล้วก็บังดิด มาแล้วไงเพื่อนร่วมทีมค่อยๆต่อค่อยๆต่อกลับมาที่บังอิฟรอบเอวอิฟรอบเอวได้บอลจังหวะนี้ครับค่อยลำเลียงบอลมาที่กระฝั่งซ้ายย้ายกลับมาที่เซนเตอร์หมายเลข11แล้วก็บังวีมาที่บังอิฟออกมาที่บังแล้วก็บังกิม บังกิมเคราะห์มาเลยกับบังวีค่อยๆเคาะค่อยๆต่อมาที่กับบังดิดและดูการต่อบอลนะครับเมื่อมามีบังละบังกิมมาขยันนี่ก็ต้องบอกว่าการเซตบอลเนี่ยจะเป็นการตีบอลเท้าสู่เท้าเท้าสู่เท้าครับว่าเกมดูแล้วก็มั่นคงแล้วก็แข็งแรงทันที จังหวะนี้ครับ ยกขึ้นมาที่กำลังฝั่งซ้ายครับขึ้นเกมมาที่บังแล้วก็บังหมัด และมาที่บังกิมออกมาที่บังแล้วก็บังอิฟแล้วดูการตีพื้นที่เต็มๆโอ้โห แล้วดูจังหวะนี้ไปก่อนไปก่อนไปก่อนครับแต่ตอนนี้อดทนไว้ก่อนนะประตูอดทนไว้ก่อนดูครับว่าหัวหมากจะยังไงแล้วจะยังไงต่อแต่ตอนนี้ประตูครับหน้าเขียวแล้วครับแล้วจูแล้วก็บังอิฟออกมาให้บังกิมมาขยันแล้วตรงนี้นะริมหลังริมเส้นโยกโยกโยกไหลแล้วก็มาที่บังอิฟรอบเอวออกความมาให้กับบังละบังดิด ไหวอยู่ไหมโอเคหน้ายังเขียวอาจารย์แป๊บครับอาจารย์หยุดเวลาให้หน่อยครับประตูเมื่อกี้ครับบังอิฟเอ้ยกินอะไรเข้าไปครับ เต็มข้อดังพักครับ หน้าเขียวเลย เขาปวดท้องเอาสเปรย์ไปฉีดท้อง มาชาอัลลอฮ์ละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยืดก่อนครับ นี่ครับแล้วบางกีมนี่ครับมีผู้ช่วยในเรื่องการนวดครับ นะ เอาสูตรที่ภรรยาเคยนวดให้ครับมาใช้ครับในสนามขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ กลับมาเปิดกันใหม่จากผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเคาะบอลกลับมาที่บังอิบ ออกมาที่บังกิม ค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปครับและจังหวะนี้ขึ้นเกมมาว่ายังไงแล้วก็บังดิดยากระโดดกระโดดแอลกับ L.B.K เล็งต้นกระจี้มานี่ก็หมายเลข10แล้วก็บังบาสบังบาสตามพี่ขยี้มาแล้วก็บังหมัดแล้วไงพานี้พาทัวออกขวามาบังกิมมาขยันแล้วเวลาบังกิมใส่ขวาโก้ยังแล้วก็ยังอยู่ครับเดินเครื่องกันต่อสำหรับหัวหมากใจจังหวะนี้มาที่บังกับบังดิดกลับมาที่บังอิบรอบเอวแล้วบังอิบรอบเอวได้บอลจังหวะนี้ครับมาแล้วจ้ะ FC หัวหมากใหญ่ครับหัวใจขาวชมพูคือหัวหมากใหญ่หัวใจขาวส้มคือ L.B.K บังดิดมากันต่อเรียงจี้จี้มาโยกแล้วก็โยกมาแล้วดูจังหวะกระชากลากมาแล้วท่านอาจารย์เป่าไปแล้วครับว่าออกไปแล้ว กลับมาที่บังอิฟ เหาะมาที่ผู้รักษาประตูครับ หมายเลข13ครับนี่ผู้รักษาประตูวันนี้ที่เฝ้าเสาคือบังบีน แล้วบังดิดดูกระชากมาแล้วบังบิดโอ้โหอย่างแข็งเลยครับ คนเดียวเอาเขาไม่อยู่จริงๆกลับมาที่ L.B.K ผู้รักษาประตูเปิดเกมครับ จะยัดมาตรงนี้แจ้กับตันทีมแล้วบางทีต้องจะใส่ขวามากันลงมาประกบติดเลยครับสำหรับกัปตันทีมหมายเลข13บังดำ นี่ครับบังจีเดินหน้าหาบังอิฟแล้วดูจังหวะจากบังหมัดแล้วโดนพลิกมาแล้วจังหวะนี้ยังไงบังอิฟตามมาเล่นต่อได้บังอิฟมาบังหมัดบังหมัดไปไม่ไปไปไม่ไปบังดิดโอ้โหยิงแต่ละคนดังตุ๊บดังตับครับแล้วบังนาอิฟดูครับยกโยกบังแล้วก็บังอิฟบังแล้วก็บังอิฟแล้วจังหวะนี้เด้งจี้แล้วก็จี้มาครับมาตั้งแล้วก็บังดำบังดำของ L.B.K แล้วจังหวะนี้กลับมาที่บังแล้วบังหมัดโยกกระบัดมาให้กับบังกิมมะขยันแล้วจังหวะนี้ออกซ้ายมาแล้วก็บังดิดตีมาให้กับบังกิมออกขวามาให้กับบังแล้วก็บังหมัดค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆไปเคาะมาที่กับบังกระบังกิมบังกิมได้บอลที่ริมเส้นลำฝั่งซ้ายย้ายมาให้กับบังหมัดลำฝั่งขวากลับมาที่บังอิฟรับเอวลำฝั่งซ้ายหนึ่งทีเคาะมาให้กับบังหมัดบังหมัดได้บอลตรงนี้ไปกับบังบีนค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปแล้วจังหวะนี้ยังไงก็บังหมัดตีมาทางลำฝั่งขวากับบังอิฟดูการตีโอ้โหจากที่เรามองดูสนามมันเล็กๆตอนนี้ทำไมสนามมันย้ายใหญ่จังเลยครับบังกีพาบอลมาด้านริมเส้นเคาะมากับบังอิฟยกกระดกมาเปลี่ยนแกนแทงมาจับบอลลงตุบังบานมาที่บังแล้วบังหมัดเรียงจี้แล้วจี้มาออกมาซ้ายซ้ายซ้ายกับบังกีมแล้วลูกนี้บังกีมถึงแล้วถึงกองพลิกแล้วก็โยกโยกแล้วไม่ออกโยกแล้วก็สับไม่ลูกนี้ตามมาประกบติดเลยครับสำหรับหมายเลข10ครับ บังบาส คู่ต่อไปครับนะให้มาเตรียมตัวกันเลยสำหรับสุเราแดงเอ็กคานายาวคันนายาวพบกับนุรินเกาะ30ครับเอาครับโอ้โหคู่ต่อไปคู่ที่11มันพยาคาสุเราแดงเขาจะเป็นจ่าฝูโดยเต็มสมบูรณ์แบบหรือจะเจอนูรุดดีนแบ่งแต้มไปในวันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันครับแล้ว L และ L.B.K พลิกแล้วพลิกมาบางดำบางดำบางโหแล้วไม่ได้เกมสวนแล้วก็สวนกับบังบีนมาบอลมายกชิปมาเมื่อกี้มาขยันแล้วรีร้อนออกหลังประตูไป เปิดจะพุทธาประตูครับ พอมากันแค่ไหลมาใกล้ๆบังวีบังวียัดมาให้กับบังดำพลิกมาระดับนี้ครับหมายเลข39บังมาร์ชบังมาร์ชจะมาในจังหวะนี้บังมาร์ชบังมาร์ชว่าลูกนี้จะพลิกแล้วก็พลิกไปโดนสกัดไว้ได้ครับ kick in มาของ LBKX บุญญา บังมาร์ชนี่เป็นผู้เล่นที่มีความใหญ่ครับและมีความคล่องด้วยครับ เป็นกองประกันหลังที่ดีของทางทีมงาน L.B.K ครับ แต่ว่าวันนี้หัวหมากใจนี่ครับมีตัวทำเกมอย่างบังกิมมาขยันและยังมีบังอีฟครับที่มีเป็น sniper และมีบังดิดที่มีเป็นเหมือนรถถังครับ แล้วมีเจ้าหมัดเป็นตัวไล่ถือว่าจุดนี้ของหัวหมากใหญ่คือชุดที่ดูแล้วน่าสนใจจริงๆและจังหวะนี้หมัดครับ ดูจังหวะนี่ครับความคล่องครับแต่ก็ยังโดนประกบติดโดยบังจีกลับมาที่บังหมัดตีบอลกลับมาที่บังอิฟบังอิฟได้บอลจังหวะนี้ก็ค่อยเซตค่อยๆต่อแล้วดูความแข็งและโดนรวบจากข้างหลัง ขอโทษครับบางรอเสียงสัญญาณจากผู้ตัดสินนะจ๊ะ ในฝั่งรุกครับก็เหมือนเดิมครับต้องรอเสียงสัญญาณจากผู้ตัดสินแต่ในฝั่งตัวเองหรือฝั่งรับเนี่ยสามารถตั้งวางที่จุดที่ตรงและเล่นเร็วทันทีได้เลยครับ และยัดมาลูกนี้ผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ L.B.K ทั้งใจ คนดูที่มาทั้งใจเหมือนกันนะครับอย่าลืมซื้อของกินนะคะดูบอลไปแล้วก็กินของกินไปด้วยจ้าแล้วดูจังหวะนี้ครับแม่ออกมาตั้งเกมกันใหม่สำหรับหมายเลขแล้วได้11บังวีกลับมาตั้งที่กับบังมาร์ทออกขวาแทงมาจังหวะขึ้นเกมมาระบังใหญ่และจังหวะนี้ทางด้านริมเส้นโยกแล้วยกมายังถูกสกัดไว้ได้ครับหมายเลข8บังนัดนี่กับผิวเหมือนกันกับของ L.B.K ไม่ใช่งานง่ายที่หัวหมากใหญ่ครับจะเอาชนะกันง่ายๆครับแต่ว่าในสนามตอนนี้ครับหัวหมากใหญ่ยังนำอยู่ที่1-0บังบีน เคาะมาที่บังอิบรอบเอว ส่งมาที่บังหมัดครับตีกลับมาที่บังอิบ สังเกตได้เลยครับหัวหมากใหญ่ถ้ามันมีช่องเลยเต็มข้อ และลูกนี้เล่นเร็วทันทีแล้วก็โยกแล้วก็โยกมาเรียกจี้แล้วก็จี้มาเอาเลยเอาละวะมาที่บังดาบังดายกแล้วก็ยกมาแร่ลูกนี้อย่างสกัดไว้ได้กลายเป็นลูกคอร์เนอร์ เอาเลยแล้วจังหวะนี้โยกแล้วก็โยกมาไม่แล้วก็ยังไงกันต่อ และลูกนี้กลับมาตั้งที่บังหมัด บังหมัดออกมาที่บังบีนตีบอลกลับมาที่บังแล้วก็บังหมัดครับบังหมัดลงมารับต่ำครับแล้วเอาบังอิบเดินขึ้นไปแล้วบังดิดเดินขึ้นไปซ้ายขวา ใช้พื้นที่ให้เต็มอาณาเขตแล้วหลอกมาบังกิมะขยันโอ้โห บังดิดครับยังหาจุดยิงประตูไม่ได้ ไม่ต้องบอกว่าบัง ดิดนี่ต้องบอกว่านะก็คือรถถังแห่งหัวหมากใหญ่ครับ คือกำแพงที่พร้อมบุกและนาอิฟนี่แหละโอ้ย ฟังเสียงครับท่านผู้ชมและลูกนี้ยังไงบังไว้ก่อนออกไปครับทีมงานผมอยากได้คิกอินเข้ามา บังดิดครับ เคาะมาให้บังอิฟรอบเอวแล้วบังหมัดตั้งป้อมบัญชาเมฆเรียบร้อย2-0นี่คือการลงโทษจากการประกบห่างครับของทางทีมงาน L.B.K อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวผิวของหัวหมากนี่ต้องยกให้กับหมายเลข11ครับบังและบังหมัด เล่นกันต่อเวลายังเหลืออีกเยอะครับ มีตั้ง2ครึ่งครับกลับมาที่บังมัช บังมัชขึ้นมาแล้วลองใส่ซ้ายครับโอ้โหเป็นไงบังมัชเอ้ยแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเบรกให้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนตัวเลยไหมครับสำรองว่ายังไง เดี๋ยวเอาบังมัดปฐมพยาบาลก่อนสเปรย์ไปครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ต้องบอกว่าแต่ละท่านก็เหนื่อยล้ากันหลายคนนะครับ ผมไปสืบประวัติมานะแต่ละทีมมาบางทีมก็เล่นมาหลายที่บางทีมได้ไปเดินการกุศลด้วยแล้วก็เล่นในรายการนี้ก็มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ต่อมาครับนี่ครับดูภาพรีเพย์ นี่ครับบังหมัด ใช้วิธีการดึงจังหวะแล้วก็เลือกมุมครับ นี่ครับดึงจังหวะและเห็นช่องขาครับนี่ครับยิงผ่านไปเลย ลูกที่2โอ้โหมากใจสวยจริงๆครับ ชัดด้วยครับจาก Ameer Channel สวยครับ ต่อครับไปกันต่อในสนามตรงนี้บังหมัดระส่งมาบังดิดแล้วบังดิดแล้วบังดิดยังพัวพันกันอยู่แล้วลูกนี้แอลแล้วก็บีเคเด็กจีกระชากลากมาแล้วก็ซับพับแล้วก็ลงแล้วก็ตรงนี้ ครับ จังหวะนี้ครับจะได้เป็นลูกฟรีคิก แล้วยืนในโกอย่างเต็มระบบครับ เป็นลูกฟรีคิก2จังหวะนู่นละในโกเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับบังอิฟดูก่อนเดี๋ยวดูบังอิฟครับบังอิฟบอกว่าเฮ้ยมึงบังกูหน่อยเฮ้ยมึงบังกูหน่อยอย่าให้โดนหน้านะ นี่แล้วก็ปิดจุดกล่องหัวใจ ยัดดีกว่าครับเราจะวันนี้กับวันที่บังดำ LBK คืนกลับมาตั้งกันใหม่ดูรักษาประตูครับสำหรับใบแล้วก็เลข40เคาะมาที่บังใหม่แล้วก็ ไม่ลูกนี้ออกข้างสนามไป กลับมาที่บังหมัดออกซ้ายให้กับบังอิฟรอบเอว หัวหมากใหญ่ค่อยๆเซตค่อยๆต่อกันไปครับเราดูจังหวะนี้โยกกลับมาที่ L แล้วก็ L.B.K ขึ้นบอลกลับมาติดหลังบังนิดใส่ขวาโอ้โห ฟังเสียงครับไม่ ดังตุ๊บดำตับครับ ที่กินเข้ามาบังนิด กลับมาที่บังอิฟรอบเอวออกซ้ายให้ของอิมเมาะขยัน ไหลเข้ามาตั้งที่บังอิฟรอบเอวออกซ้ายมาครับบังดิด บังดิดอยู่ในริมเส้นล้อใส่ขวาเลยทันทีก็ยังไม่ผ่านบล็อก หัวหมากใหญ่เดินเครื่องกันต่อครับกลับมาที่บังหลังบังอิฟ บังอิฟได้บอลและจังหวะนี้ออกซ้ายมาที่บังหลังบังหมัด โยกซ้ายแตงมาให้กับบังกีมนี่ครับยิงจังหวะนี้อาจารย์ว่าเป็นลูกคอนเนอร์ อันนี้ขออนุญาตบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับใครที่นั่งข้างๆตาข่ายนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระยะตาข่ายที่บังนั่งนะครับด้านหลังผมรู้สึกว่าบอลมันจะพุ่ง ถึงหน้าเลยนะครับโดนหน้าบังไม่เป็นไรแต่อย่าให้โดนหน้านี้ก็พอนะ บังค่อย save นี้ก็พอนะโดนบังไม่เป็นไรเราผู้ชาย แล้วก็โอ้โหบังดิด และด้านนี้เด็กๆที่นั่งใกล้ๆตาข่ายลูกๆระวังด้วยนะหัวหมากใหญ่เวลายิงนะลูกไฟนะลูกนะมะนี้ที่นั่งด้านข้างต้องระวังครับว่าบอลมันอาจจะกระเด้งไปโดนหน้าได้ดังนั้นให้ออกห่างตาข่ายสักนิด คู่ต่อไป สุเหร่าแดงเอ็กคณยาว นุรุดดินนะเป็นตัวรอได้เลยวันนี้มักกะเร็บเวลากี่โมงบังมาลิก มักกะเร็บเวลากี่โมง เวลาละหมาดกี่โมงรู้ไหมเช็คให้หน่อยได้ไหม และจังหวะนี้ขึ้นมาจะจังหวัดโยกกระชีมาแล้วดูจังหวะนี้ติดแล้วครับทีมงานหลัก L.B.K ไปกันต่อเรานี้ทวียกขวามาให้กับสำหรับหมายเลข5แล้วบังจีแต่เก็บบอลแรกไม่ได้ครับคิกอินเข้ามาของทางทีมงานหัวหมากใหญ่และใส่ขวามาจังหวะนี้ครับออกหลังประตูไป เปิดเกมกันมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก นี่เป็นการแข่งขันในคู่ที่10แล้วครับท่านผู้ชมครับ นะ17:48นะเดี๋ยวบังมาลิกจะทำการอาซานมักริบนะครับ นะ อันนี้พูดจริงก็ต้องอาซานนะถ้าพูดแล้วก็อย่าขึ้นครับวันนี้โตเซียน่าจะลาครับไม่ได้ยินเสียงอาซานเลย นะ สู้เราแดงเอ็กคณายาว แล้วก็ทีมงานของ นุรุดดีนนะครับนะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอเลย มาดูจังหวะรีเพย์ครับ นี่ชัดครับ ดูบังอิฟครับเนี่ยหลอกมาครับบังกีม โอ้โหนี่ยัดจังหวะนี้บังดิดไม่ถึงครับ เอาละครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับดำเนินกันต่อครับในคู่ที่10รอบแบ่งสายนัดสุดท้ายของทั้งสองทีมครับหัวหมากใหญ่กับ LBK เชียร์บอลกันมาครับ รับมาตั้งให้กับจมัดออกซ้ายมาบังกิมมะขยันครับและจังหวะนี้เปลี่ยนแกนแทงมาให้กับบังอิฟรอบเอลและลองใส่ซ้ายเลยครับจังหวะนี้ก็ยังไม่ประตูเปิดจากบังใหม่ ไหลมาที่บังมัดแล้วดูครับฟูอาร์รีเรจีบังมัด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 จัดมาติดกับบังอิฟบังมัดขอยัดอีกหนึ่งทีนะครับบังมัดแล้วก็โอ้โหเริ่มเร็วขึ้นแล้วจังหวะนี้ครับของทีมงาน LBK ครับสำหรับบังวี รับมาตั้งที่กับบังดิด ออกบอลมาให้กับบังอิฟรอบเอวตีซ้ายมาจังหวะนี้ครับสำหรับหมายเลข11บังแล้วก็บังหมัดบังหมัดก็ค่อยโยกค่อยโลมค่อยโยกมาจังหวะนี้บังแล้วบังอิฟหลอกมาให้กับบังกีมาขยันแต่ว่าลูกดีครับไม่ตรงครับ ลูกนี้ครับบังบีนครับปล่อยออกหลังประตูไป เปิดกันมาจากหัวหมากใหญ่ ออกมาให้กับบังอิฟรอบเอวกลับมาที่บังกับบังบินผู้รักษาประตูตีเกินบลังฝั่งซ้ายกับบังหมัดครับบังหมัดใช้วิชาครับว่าตัวลงตัวเบาโยกแล้วโยกมาเอาแล้วเว้ยกลับมาที่บังแล้วบังกีบตีบอลกับบังบินผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูมาให้กับบังอิฟตีกลับมาให้กับบังบินออกซ้ายมาให้กับบังกิมมะขยันแล้วจังหวะนี้ครับเรียงจี้แล้วจี้มาบังหมัดออกขวามาบังอิฟรอบเอวบังอิฟแม่โยกหักข้อมาให้กับบังหมัดม้วนมาหนึ่งทีให้กับบังกิมมะขยันออกมาที่บังบินผู้รักษาประตูตีซ้ายให้กับบังกิมมะขยันแล้วตรงนี้กลับมาที่บังบินผู้รักษาประตูและออกมาตรงนี้โยกออกมาให้กับบังหมัดลำฝั่งขวาลำฝั่งขวาได้บอลจังหวะนี้มองหาเพื่อนร่วมทีมว่ายังไงไปกันต่อตีซ้ายมาให้กับบังกิมมาขยันแล้วจังหวะนี้ครับดึงจังหวะรอมาให้กับบังบินผู้รักษาประตูตีขวาให้บังอิฟรอบเอวแล้วบังอิฟบังแล้วบังอิฟบังอิฟบังอิฟไหลแล้วก็ไหลมาบังมาที่กราบกลางแล้วเลี้ยงหักมาแล้วหลอกมาให้บังอิฟมาลูกนี้บังอิฟหักข้อล้อมาให้กับบังดิดใส่ขวา ไปครับจูกีมโหเต็มข้อล่อเต็มแข้งซัดเต็มกล้อง และจังหวะนี้ไปแล้วก็ไปกันต่อ เปิดจากผู้รักษาประตูตีกันมาลำฝั่งขวาครับโยกระบังดำ บังดำยัดมาแล้วก็ตีบังแล้วก็บังอิฟ แม่ต้องสตีลูกไข่แตกได้แล้วก็มันแน่นอนแล้วก็ยัดเลยยังติดเท้าของผู้เล่นของ หัวหมากใหญ่ และยกขวาโอ้โหลูกนี้กะจะใส่เต็มข้อบางใหม่ครับแต่ยิงยังไม่ได้ เปิดเกมกันมาจากหัวหมากใหญ่ ผู้รักษาประตูครับ บังบิน ยกมาให้กับเจ้าหมัด แต่ว่าได้บอลจังหวะนี้ครับมาที่บังกิมมาขยันมาที่กับบังหมัดของหัวหมากใหญ่ท่านริมเส้นลำฝั่งขวาตีมากันลำฝั่งซ้ายกับบังดิดและดูจังหวะนี้ครับดีดมาแล้วก็บังดำไหลมาทางริมบังดิดแล้วดูจังหวะเกมโต้หัวหมากใหญ่มาแล้วจะจังหวะโยกก็โยกมากลับมาที่บังอิบรอบเอวบังอิบรอบเอวออกขวามาในจังหวะนี้ครับให้บังกิมมาขยันแล้วใส่ขวามาติดบล็อกออกข้างสนามไป โอ้โหนี่ครับภาพบรรยากาศในสนามตอนนี้ครับก็กองเชียร์ก็มาดูกันเริ่มทยอยมาอย่าลืมนะครับซื้อของกินมาด้วยนะจ๊ะและจังหวะนี้ใส่ขวามาติดบล็อกและเกมสวนแล้วก็สวนกลับต้นกลับบังหมัดมาหัวหมากใหญ่มาที่บังกิมจังหวะนี้ก็ไม่แม่นครับกลายเป็นลูกเปิดเกมกันมาใหม่ครับของทางทีมงาน L.B.K X บุญญาโอ้โหและจังหวะนี้เกือบมาเข้าเท้าแล้วก็ใส่ครับขวาของทางบังกิมมะขยันครับ สวัสดียีมัดแห่งทุ่มลำแคลก วันนี้ยังเติร์กครับโคตรมันเลยครับบังสุดยอดจริงๆครับ ยังเติร์กเอาชนะได้ด้วยครับได้6คะแนนครับ เรามาตั้งกันใหม่ที่บังบีนออกมาให้บังอิบ บังอิบโยกแล้วก็โยกมาพานี้พาทัวไหลมาให้บังบีนเหยียบหลังมาให้กับบังหมัดลำฝั่งขวาลำฝั่งขวาได้บอลจังหวะนี้ตีมาให้กับบังบีนบังบีนได้บอลจังหวะนี้ออกขวามาให้กับบังหมัดทางด้านริมเส้นลำฝั่งขวาขึ้นเกมมาแล้วใส่ขวายัดลูกนี้ออกหลังประตูไปครับได้เป็นลูก corner ของทางทีมงานหัวหมากใหญ่ หัวหมากใหญ่ได้บอลจังหวะนี้เล็งแล้วมองมองและเล็งยัดมาเสาสองให้บังกีมะขยันหัวหมากใหญ่กลับมาตั้งกันใหม่แล้วลูกนี้โยกแล้วโยกมาเลี้ยงจี้แล้วก็ยิงมาเอากลางที่บังแล้วบังหมัดบังหมัดได้บอลจังหวะนี้คืนกลับมาให้กับบังบีน FC บังกีมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับต่อโยกโยกก็โยกมากลับมาให้กับบังกีมมะขยันและจังหวะนี้ออกความให้กับบังหมัดของหัวหมากใหญ่หัวหมากใหญ่ออกมาให้บังกีมบังกีมมากระชากลากเลยแล้วปาดมาแล้วจังหวะนี้ยัดมาแล้วก็ยังติดผู้รักษาประตูบังไปออกไปแล้วเอาบังอาร์ตครับ บังมาร์ทไปเป็นโกของทางทีมงาน L.B.K แล้วเอาบังใหม่ดันแล้วก็ดันขึ้นมาเล่นแล้วครับ สลับกันแล้วครับแล้วจังหวะนี้ครับเอาประตูที่มีความหนาความใหญ่ครับไปลองยืนกันบ้างแต่ลูกนี้วางไม่ตรงกลับมาเป็นลูกคิกอินกันใหม่ของทางทีมงานหัวหมากใหญ่หัวหมากใหญ่ขึ้นเกมมาจากริมเส้นลำฝั่งซ้ายย้ายมาให้กับบังอิบปล่อยกับบังบีได้เล่นออกขวาให้บังอิบรอบเอวบังอิบรอบเอวอยู่ในเส้นลำฝั่งขวาซ้ายขวาไม่ลูกนี้ยังหนีไปได้กับบังมาร์ทแล้วบังฟูอาร์ตนี้ไปกันต่อยกแล้วยกมาเรียกจี้แล้วก็จี้บาติดทีมงานหัวหมากใหญ่บังหมัดบังหมัดพาทัวออนทัวโยกทัวแล้วลูกนี้พาทัวแล้วก็ทัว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 ไหลมาบังอิบรอบเอวลำฝั่งซ้ายเลี้ยงจี้แล้วก็จี้มาโยกขวาโยกขวาโยกแล้วก็โยกขวาโยกโยกขาไม่ยอมไปแล้วจังหวะนี้มาบังบีดึงครึ่งหนึ่งจังหวะไหลมาที่บังอิบกลับกลางออกมาที่ลำฝั่งขวาบัง ดิดแล้วจังหวะนี้ออกข้างสนามไป เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับคิกอินเข้ามาของทางทีมงานหัวหมากใหญ่บังดิดได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงกันต่อไหลกันใกล้ๆแล้วก็ลูกนี้ครับยกมาให้กับบัง มาร์ ได้บอลจังหวะนี้ครับได้บอลแล้วออกมาให้กับบังใหม่ที่ซ้ายมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่ L.B.K สักลูกสักลูกแม่จังหวะนี้ก็จะส่งมาครับสำหรับหมายเลข5ระบังจีแต่จังหวะนี้บังหมัดดักได้ออกซ้ายมากับบังอิบรอบเอว เกินไป เรดาร์ยังก็ใส่เรดาร์มาในลูก โอ้โห2-4เท่าไหร่แล้วนะ3-0โอ้โหบางอีฟช่วงนี้ก็สายเขาเรียกว่าสาย on tour ก็บอกว่าวันนี้ไปเล่นมาแล้ว1สนาม นะเขาบอกว่าหลายสนามจริงๆครับช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อัตตอลิกุลยันนะเราก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่3นะครับจะจบกันวันที่7แล้ววันนี้ก็เป็นแมตช์ แบ่งสายนัดสุดท้ายของทุกทีมครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจัดได้เต็มคาราเบลจริงๆครับ นะ บังดิดครับ ไหลให้บังดิดวางไม่นิ่งครับไม่นิ่งครับวางมาข้างในให้บนเส้นครับนี่ครับ L.B.K บังมัช พลิกมา โอ้โหลูกดีลองซัดเต็มข้อสำหรับบังนัดครับยังไม่เป็นประตู อัลลอฮ์ แล้วจังหวะนี้ครับกลับมาตั้งกับบังบีล แล้วจังหวะนี้ขึ้นเกมกันต่อครับเวลาเดินกันไปครับ ยกมา เฮ้ยลูกนี้ออกข้างสนามไปครับ กลับมาที่หัวหมักใหญ่ที่บังอิบ ออกซ้ายมาจังหวะนี้ครับมาที่บังหมัดบังหมัดโยกมาจังหวะนี้ยังไงครับบังหมัดโยกก็โยกมาเอาละเว้ยโยกซ้ายโยกขวาไหลกลับมาให้กับจูกีมะขยันแล้วจังหวะนี้มาที่บังอิบรอบเอวแทงกันมาที่บังหลังบังนิตีซ้ายบังกีมะขยันแล้วดูจูกุลจูกีมเก็บบอลไว้แน่นออกขวามาได้บังอิบไหลกลับกลางมาเรจีบังนิดใส่ขวาเต็มข้อแต่ก็ยังไม่ผ่านบังมาร์ทครับ เชิญทีมงานสุเหร่าแดงเอ็กคันยาว ดานุดดีนก็เดินมาที่จุดปล่อยตัวแล้วครับนูรุดดีนครับ เดินนูรุดดีนครับเดี๋ยวให้ น้องอามีนาเดินไปเชิญให้นะครับนะแล้วขอเบอร์นะครับให้แค่เบอร์เสื้อนะครับนะคุณอะไรนะ ธีระเดชนะแล้วไอ้เจ้ามาร์คซักเคิลเบิร์กนะให้ขอเบอร์เสื้อ นะ และจังหวะขึ้นเกมมายัดมาจังหวะนี้ไม่ก็ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับของสำหรับทีมงาน L.B.K. ไม่แต่ผมอยากรู้จริงๆครับว่ากองเชียร์ ที่นั่งอยู่ตรงข้ามโคศกครับ มาเชียร์ทีมอะไรครับนี้ ชุดนี้สุเหร่าแดงทั้งชุดเลยไหม ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ อ๋อได้ข่าวว่าเดี๋ยวสุเหร่าแดงจะมีการกุศลใช่ไหมจ๊ะ นี่ขายอะไรจ๊ะ ขายของปะ อ๋อว่าจะไปเที่ยว ไปได้ไหมจ๊ะ แต่นี่ระวังหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวบอลมันพุ่งไปนะระวังจังหวะบอลมันเด็กๆนะจ๊ะระวังด้วยนะ เอาครับไปแล้วก็ไปกันต่อครับจังหวะนี้กลับมาที่บังอิฟรอบเอวยกมาไม่มีใครกลับเป็นเกมบุกของ L แล้วก็ BK LBK ขอแล้วสักหนึ่งตรงละหนึ่งตรงโพแล้วก็เพแล้วก็พาโอ้โหลูกนี้เก็บแขนได้ดีครับสมัยเลข99ของหัวหมากใหญ่ครับบังแล้วก็บังแล่ แล้วจังหวะนี้กันละบังแล้วก็บังแล้วก็ L.B.K ยกมา2-2โก้บังแล่เป็นโกดีระเกิดจังหวะนี้ยังไงบังอิฟรอบเอวยกขวามาบังกีบะขยันแล้วก็โดนสกัดออกไปได้เอาละเว้ยเอาละวะเกมเดินแล้วก็เดินเครื่องต้องบอกว่าเวลาใกล้จะหมดลงแล้วสำหรับคู่แล้วก็คู่ที่10ครับต่อไปคู่ที่11นักกีฬามาครับเชิญครับคุณนาไปเช็คเลขอะไรก็รายชื่อแล้วจังหวะนี้ไปแล้วก็ไปกันต่อโยกแล้วก็โยกมาเลี้ยงจี้แล้วก็จี้มายิงแล้วก็ติดบล็อกออกข้างสนามไป
ก็วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับร้านค้าก็เป็นทางด้านหอยทอดนะครับ จากบริษัทเบสแพน นะครับวันนี้ท่านใดที่หิวนะครับไม่มีอะไรทานนะครับเชิญได้ที่สนามครับมีหอยทอด กระทะร้อนนะครับแล้วก็อาหาร ยำวุ้นเส้นนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ลูกชิ้นย่างแล้วก็อาหารตามสั่งกล้วยทอดมันทอด นะครับไข่นกกระทา
โยกมา
นะครับ
โยกมา
แล้วก็น้ำ ไปต่อครับอามาตย์ครับ
เอาละครับเราจังหวัดนี้ครับไปแล้วก็ไปกันต่อได้เกมบุกของทางทีมงาน หัวหมากใหญ่ คอนเนอร์ครับ ไหลมาแค่ให้กับบังแล้วลูกนี้จะโยกแล้วก็โยกกับว่าเอาแล้วครับเกมแล้วเกมบุกไปหน่อยไปหน่อยเอ้ย L แล้ว L.B.K ขอสักหนึ่งลูกโยกไหมไม่บังบีนก็ยังสกัดดีจริงๆครับ แล้วดูจังหวะสับมาสับมาสับไปสับไม่โดนใครแล้วบางกีมาแล้วก็มาขยันอาใจมากัน 3-4 คนโอ้โหลูกนี้เมื่อกี้บอก I'm sorry I'm sorry เรียนเชิญครับทีมงานสุดาวแรงเอ็กคานายาวครับที่จุดปล่อยตัวครับ แล้วก็ไม่ลูกนี้บางมาร์ทครับ กลับมาที่บางใหม่ ออกขวามาทันทีพลิกมาทันใดและโดนสกัดไปครับโอ้ยระวังครับ บางอีฟบอกว่าขอโทษบางแล้วบางเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงก่อน <laughs> นี่ทำถูกครับบอกว่าลงก่อนอ่ะบางออกมาดีๆเดี๋ยวโดนบอลต่อ ลูกฟรีคิกของทางทีมงาน L.B.K.
และดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหบรรจบมาแล้วก็ ผลปรากฏว่าหัวหมากใหญ่ครับได้3คะแนนครับ เอาละครับในกลุ่มนี้บางเขียนคะแนนไว้หน่อย ไม่ใช่ หัวหมากใหญ่มี9คะแนนครับ L.B.K มี3